สภาทนายความจังหวัดจันทบุรีจัดงานวันทนายความ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในปีนี้นะครับได้จัดกิจกรรมต่างๆเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมกันทำบุญถวายสังฆทานณวัดใหม่เมืองจันทบุรีครับ ที่วัดใหม่เมืองจันทบุรีนายก้องล่าสมตระกูลประธานสภาทนายความจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาทนายความจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันทำบุญบำเพ็ญกุศลให้กับผู้มีอาชีพทนายความที่วายชนเนื่องในวันทนายความประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในการบำเพ็ญกุศลครั้งนี้คือเป็นหนึ่งในกิจกรรมวันทนายความของจังหวัดจันทบุรี วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปีถือเป็นวันทนายความและเป็นวันอันสำคัญยิ่งของมวลสมาชิกสภาทนายความที่ต้องน้อมรำลึกถึงวันเริ่มต้นการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นอิสระแห่งวิชาชีพทนายความสามารถควบคุมดูแลกันเองตามพระราชบัญญัติทนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งในวันทนายความของทุกปีสมาชิกสภาทนายความทั่วประเทศจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความสามัคคีและแสดงความพร้อมในการทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้และไม่รับความเป็นธรรมตลอดจนหน้าที่เผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายให้แก่ประชาชนตามบทบาทที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติทนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภาทนายความจังหวัดจันทบุรีตระหนักถึงความสำคัญของวันทนายความดังกล่าวดังนั้นในวันทนายความประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้จึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันทนายความขึ้นโดยจัดกิจกรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีและพบปะสังสรรค์ในภาคค่ำที่ริมสระน้ำโรงแรมนิวทเวอร์ลอดจันทบุรีครับ